ทาคาบะตัวบั๊กที่สามารถฟื้นคืนชีพโกโจได้เทพจนอาจารย์ผู้เขียนนั้นอาจจะต้องกำจัดตัวละครตัวนี้ทิ้งไปซะสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่องมหาเวทผนึกมารทั้งหลายเลยนะครับก็สำหรับมหาเวทผนึกมารนะครับสปอยที่หลุดออกมาในตอนที่239นะครับสิ่งที่น่าสนใจที่สุดเลยคือการที่นะครับเจ้าเคนจาคุนั้นนะครับได้ต่อสู้กับทาคาบะนะครับและประเด็นที่สำคัญเลยเคนจาคุนั้นถึงกับตะลึงเลยนะครับเพราะว่าการโจมตีที่รุนแรงของเขานั้นนะครับที่ปกติแล้วเนี่ยควรจัดการนะครับสังหารทาคาบะได้แต่ปรากฏว่าทาคาบะนั้นไม่เป็นอะไรเลยด้วยซ้ำนะครับนี่แหละมันคือความขี้โกงของตัวละครตัวนี้และดูเหมือนว่าจะเป็นการต่อกรกันระหว่างเคนจาคุนะครับที่ปะทะกับทาคาบะซึ่งอันนี้นะครับน่าจะเป็นการเอาตัวละครตัวนี้มาเชือดหรือเปล่าด้วยความเทพนะครับของตัวละครทาคาบะที่สามารถฟื้นคืนชีพโกโจซาโตรุได้วันนี้เราก็เลยจะมาพูดถึงประเด็นนี้กันและเหมือนเดิมนะครับหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากกดติดตามด้วยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมต้องขออธิบายความสามารถของทาคาบะก่อนแล้วกันเนาะเผื่อบางคนนั้นอาจจะยังไม่รู้นะครับหรือนะครับอาจจะลืมไปแล้วว่าความสามารถของทาคาบะนั้นคืออะไรนะครับโดยทาคาบะนั้นเป็นนักแสดงตลกนะครับซึ่งเขานั้นเนี่ยก็มักจะแสดงมุกแสดงตลกของตัวเองไปนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมุกของเฮียแกนั้นก็ออกแนวแป๊กๆหน่อยแต่ความสามารถนี้แหละครับมันเป็นความสามารถสุดขี้โกงของทาคาบะนะครับเป็นเพราะว่าทาคาบะนั้นถ้าเขานั้นนะครับพูดอะไรนะครับที่เป็นเรื่องตลกออกมานะครับหรือว่าคิดอะไรที่มันเป็นเรื่องตลกออกมาเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างนั้นนะครับก็จะกลายเป็นความจริงนะครับอย่างเช่นถ้าหากทาคาบะคิดแล้วครับว่าสุคุนะตัวนี้ตลกจังเลยเนี่ยมี4แขนเนี่ยอยากให้เหลือเพียงแค่2แขนเท่านั้นทางด้านของสุคุนะนั้นก็จะเหลือเพียงแค่2แขนหรือเป็นประเด็นนะครับที่พูดคุยกันมานะครับในช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าหากทาคาบะคิดว่าโกโจซาโตรุไม่ตายแล้วฟื้นคืนชีพขึ้นมานะครับโกโจนั้นก็จะฟื้นคืนชีพขึ้นมาซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นทฤษฎีหนึ่งเลยนะครับว่าถ้าหากมันจะเกิดขึ้นจริงมันก็ทำได้นะเป็นการฟื้นคืนชีพโกโจซาโตรุซึ่งนี่แหละครับมันเป็นความขี้โกงความเป็นตัวบั๊กของทาคาบะนะครับเป็นตัวละครเนี่ยถ้าหากนับจริงๆแล้วถือได้ว่าเป็นตัวบั๊กที่สุดของมหาเวทผนึกมารแล้วแต่ประเด็นเลยก็คือนะครับทาคาบะเนี่ยที่มีพลังที่มันเทพขนาดนี้พี่แกนั้นไม่รู้เงื่อนไขพลังของตนเองนะครับคือพี่แกไม่รู้แหละครับว่าไอ้มุกตลกของเฮียแกนั้นจะกลับกลายเป็นความจริงนะครับมันก็เป็นความโชคร้ายหน่อยนึงละกันนะแต่ก็นั่นแหละครับถ้าแบบว่ามันรู้เงื่อนไขพลังของตัวเองจริงๆนะครับก็ไม่มีใครนะครับสามารถต่อกรกับเจ้าทาคาบะได้แล้วซึ่งไอ้ความที่ว่าเงื่อนไขของทาคาบะนั้นเนี่ยมันสามารถนะครับในการฟื้นคืนชีพโกโจซาโตรุได้หรือแม้กระทั่งนะครับในการจัดการสุคุนะได้เลยด้วยซ้ำนี่แหละเป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่อาจจะทำให้นะครับว่าทำไมการอาจารย์นั้นนะครับถึงเขียนให้ทาคาบะนั้นมาเจอกับเคนจาคุในตอนนี้ก็นั่นแหละครับก็อย่างที่ทุกคนคิดนั่นแหละครับในเมื่อนะครับทางด้านทาคาบะนั้นมันเป็นตัวบั๊กขนาดนี้นะครับและมันก็คงเกิดคำถามมากมายแน่นอนว่าทำไมการตัวละครตัวนี้ถึงไม่นะครับใช้ความสามารถนี้ล่ะในการฟื้นคืนชีพโกโจซาโตรุ เลยทำให้นะครับไม่แปลกเลยว่าทำไมนะครับถึงเขียนให้ทาคาบะนั้นมาเจอกับเคนจาคุมาจะเป็นการเขียนให้ทาคาบะนั้นเป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้หรืออาจจะเสียชีวิตก็ได้ในการปะทะกับเคนจาคุในตอนนี้เพราะจริงๆแล้วถึงแม้ว่าทาคาบะนั้นจะเทพขนาดนั้นนะครับแต่มันก็มีเงื่อนไขอยู่แล้วแหละครับที่อาจารย์แกเขียนไว้ว่าทาคาบะนั้นไม่รู้นะครับเงื่อนไขความสามารถของตนเองและตัวละครตัวนี้เนี่ยเอาจริงๆนะการที่เขานั้นได้ปะทะกับเคนจาคุในตอนนี้เนี่ยมันเดาแทบไม่ยากอยู่แล้วนะครับว่าทางด้านของทาคาบะเนี่ยน่าจะถูกเขียนนะครับว่าให้ต้องตุยแน่นอนหรือว่าต้องตายแน่ๆเป็นเพราะว่านะครับเคนจาคุนั้นยังมีบทบาทอีกมากมายอยู่แล้วนะครับในการต่อสู้นะครับหรือนะครับเป็นผู้ที่มีเงื่อนไขบางสิ่งบางอย่างกับสุคุนะต่อในอนาคตใกล้ๆนี้แน่นอนจึงทำให้การต่อสู้ของทาคาบะในตอนนี้นะครับมันแทบนะครับจะแบบว่าการันตีเลยแหละครับว่าทาคาบะนั้นไม่น่าจะเป็นฝ่ายที่ได้รับชัยชนะ และจริงๆนะครับในเรื่องของทาคาบะที่ปะทะกับเคนจาคุในตอนนี้เนี่ยแทบไม่เกี่ยวกับเส้นในเรื่องหลักนะครับที่สุคุนะเนี่ยกำลังเฉิดฉายอยู่ในตอนนี้เลยด้วยซ้ำนะครับก็น่าจะเป็นการแบบว่าพักบทนะครับให้พวกเราได้ดูนะครับการต่อสู้ของทาคาบะในอีก 2-3 ตอนข้างหน้านะครับแล้วก็เหมือนเป็นการกำจัดนะครับทาคาบะลงไปในตัวด้วยเช่นกันเพราะว่าลองคิดดูนะถ้าหากทาคาบะนั้นนะครับยังมีชีวิตรอดอยู่จนจบมหาเวทผนึกมารก็คงจะมีหลายคนนะครับหรือว่าใครก็แล้วแต่นะครับมาค่อนคอร์ดหรือว่ามาถามอาจารย์บ่อยครั้งแน่นอนว่าทำไมทาคาบะนั้นถึงไม่ทำอย่างงู้นล่ะครับทาคาบะนั้นไม่ทำอย่างนี้ล่ะครับเลยทำให้ตัวละครอย่างทาคาบะนั้นนะครับถ้ามีการเขียนให้เฮียแกนั้นพ่ายแพ้ตุยไปหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยจึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรทั้งสิ้นแล้วล่ะครับเป็นเพราะว่ามันก็เหมือนเป็นการตัดบทไกลๆนั่นแหละสำหรับตัวละครตัวนี้เอาจริงนะตอนที่มีการเขียนนะครับหรือเปิดตัวตัวละครตัวนี้มาตอนแรกเนี่ยผมก็รู้สึกงงเหมือนกันนะว่าอาจารย์แกเอาตัวละครแบบนี้นะครับมาใส่จริงเหรอเพราะว่ามันขี้โกงแบบขี้โกงสุดๆมากๆเลยนะมันจะมีปัญหาหรือเปล่าในอนาคตนะครับซึ่งท้ายที่สุดเราก็เห็นแล้วครับว่ามันก็เกิดปัญหาพอมีตัวละครบางตัวตายตัวละครบางตัวมันเทพขึ้นมานะครับมันก็จะเกิดคำถามนะครับกับตัวละครตัวนี้ว่าตัวละครตัวนี้นะครับจะสามารถใช้พลังความสามารถของตนเองได้หรือเปล่านะครับซึ่งในท้ายที่สุดแล้วเราก็ต้องไปรอดูแหละครับว่าทาคาบะที่ปะทะกับเคนจาคุนั้นจะเป็นยังไงจะมีความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างหรือเปล่าและอย่างหนึ่งนะครับที่น่าสนใจเลยนะลองนึกสภาพดูนะถ้าหากทาคาบะนั้นเนี่ยถูกเจ้าเคนจาคุยึดร่างไปจะเป็นยังไงล่ะก็บอกเลยแหละครับว่าบรรลัยจักรแน่นอนนะครับก็คือคงไม่มีใครในมหาเวทผนึกมารนั้น สามารถต่อกรกับเคนจาคุได้แล้วนะครับหรือแม้กระทั่งใครก็แล้วแต่สุคุนะนั้นก็คงเปรียบเสมือนนะครับเป็นขนม1ชิ้นละกันให้เจ้าเคนจาคุจัดการนะครับมันไม่มีใครเลยที่สามารถต่อกรนะครับกับความสามารถของทาคาบะได้แต่จริงๆนะครับถ้าใครได้ไปดูภาพนะครับที่หลุดสปอยมานะครับก็แอบฮาเจ้าเคนจาคุนะเพราะว่าเคนจาคุมันก็ไม่คิดหรอกครับว่ามันจะมีใครนะครับที่บ้าพลังขนาดนี้คือในมุมมองของเคนจาคุมันก็คงไม่รู้แหละครับว่าทาคาบะนั้นมันมีความสามารถอะไรนะแต่ก็ไม่เคยเห็นไงว่าใครนั้นจะสามารถรับมือการโจมตีเขาได้ขนาดนั้นนะครับเลยทำให้เคนจาคุนั้นเนี่ยก็คงจะสนุกพอควรเลยในการได้ต่อกรกับทาคาบะนะครับและเผลอๆเคนจาคุนั้นเนี่ยก็คงสงสัยแหละครับว่าเฮ้ยทาคาบะเนี่ยมันตัวอะไรว่ามันมีความสามารถอะไรกันแน่มันก็เป็นจุดที่น่าสนใจเหมือนกันนะการต่อสู้กันนะครับระหว่างเคนจาคุที่ปะทะกับทาคาบะแต่ถึงแม้ว่าผมนั้นจะบอกแหละครับว่ามันไม่ค่อยเกี่ยวกับเส้นเนื้อเรื่องหลักสักเท่าไหร่นะเรื่องราวของทาคาบะที่ปะทะกับเคนจาคุ แต่การที่อาจารย์แกเขียนมาแบบนี้เนี่ยมันก็อาจจะมีอะไรนะครับที่มากกว่าที่พวกเราคิดก็เป็นไปได้นะครับเพราะอย่างน้อยๆนะครับเรื่องราวของทาคาบะนั้นที่ปะทะกับเคนจาคุเราอาจจะได้เห็นความสามารถบางสิ่งบางอย่างของเคนจาคุก็ได้นะครับที่เฮียแกนั้นจัดหนักจัดเต็มนะครับว่าถ้าจัดหนักจัดเต็มนะครับแบบสุดชีวิตจริงๆจะเป็นยังไงบ้างนะครับและอาจจะเป็นพลังนะครับที่มีจุดเชื่อมโยงเกี่ยวกับสุคุนะหรือจะเป็นความเชื่อมโยงกับโกโจซาโตรุก็เป็นไปได้นะครับเพราะเคนจาคุนั้นก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่ยังมีปริศนาเยอะนะเรื่องราวของเฮียแกนะครับหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่อาจารย์นั้นก็ยังไม่ได้เปิดเผยสักทีนะครับถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยเคนจาคุนั้นเนี่ยจะไม่ได้อยู่ในสนามรบในการต่อกรกับสุคุนะแต่เฮียแกก็บอกใช่ไหมว่าเฮียแกนั้นจับตามองดูการต่อสู้นี้ตลอดเวลาและก็คงนะครับจะรอบางสิ่งบางอย่างนี่แหละในตัวของสุคุนะอยู่และตอนนี้เนี่ยเคนจาคุก็รู้แล้วนะว่าไม่ว่าจะเป็นโกโจนั้นเสียชีวิตและสุคุนะนั้นนะครับได้ร่างเดิมสี่แขนตัวเองมาความสามารถของสุคุนะนั้นเป็นอะไรที่มันสุดยอดมากๆแต่ก็ดูเหมือนว่าเคนจาคุนั้นก็ยังไม่ได้ยี่หร่าหรือว่ากลัวหรือว่ารู้สึกกังวลอะไรกับความสามารถของสุคุนะในตอนนี้นะครับที่มันโหดเวอร์วังอลังการนะครับซึ่งจุดนี้ก็น่าสนใจว่าทางด้านของเคนจาคุนั้นมีแผนอะไรหรือเปล่านะครับแต่เป้าหมายแรกของเขาในตอนนี้เขานั้นก็ต้องจัดการนะครับตัวตลกอย่างทาคาบะให้ได้ซะก่อนนะครับเพราะตอนนี้เหมือนกับเป็นหนามที่สำคัญของทางด้านเคนจาคุมากๆและเคนจาคุนั้นก็ยังไม่รู้ด้วยนะครับว่าเงื่อนไขความสามารถที่แท้จริงของทาคาบะนั้นเป็นอย่างไรก็เป็นสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจและการสำหรับการต่อสู้ของ2คนนี้และทุกคนคิดว่าไงกันบ้างครับคิดว่าเคนจาคุนั้นจะจัดการทาคาบะได้หรือเปล่าและถ้าจัดการได้จริงๆจะจัดการยังไงจัดการในรูปแบบไหนนะครับก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ